แชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วันนี้คุณจะได้รับการฟังที่ดีวันนี้คุณจะได้ความรู้ที่ดีเพราะว่าแบงค์เข็มเพชรจะเปิดความลับในการดูเหรียญในการดูแบงค์ในการดูพระให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่าเฮ้ยหาก FC ท่านใดที่มีของเหล่านี้อยู่ที่บ้านเราจะดูอย่างไรมันถึงขายได้เราจะสังเกตอย่างไรมันถึงแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้พี่ๆรู้ไหมครับของบางสิ่งบางอย่างมันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินล้านได้นะนะครับเมื่อวานแบงค์จ่ายเงินตอนเช้าสองล้านสี่แสนบาทแลกกับพระเครื่องเพียงแค่ไม่กี่องค์อ่ะคุณลองคิดดูดิว่าหากของที่บ้านคุณแล้วมันมีมูลค่าแบบนี้คุณจะขายไหมหรือว่าคุณจะทิ้งกว้างไว้โดยที่คุณไม่รู้คุณค่านะครับแต่ FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่นะและเป็น FC ของแบงค์พี่ๆจงจำไว้นะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีนะครับย้ำนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเสียใครเก็บเงินคุณคือโจรนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับแต่ถ้าเกิด FC ท่านใดครับมีของอยู่ที่บ้านแล้วพี่ๆอยากจะขายไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามของเก่าที่อยู่ที่บ้านคุณเนี่ยคุณสามารถติดต่อแบงค์มาได้เดินทางมาหาแบงค์ครับตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านบอกเลยนะตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันคุณหยิบของคุณและคุณเดินทางมาเลยมารับเงินกลับบ้านนะครับมารับเงินกลับบ้านอย่างที่แบงค์บอกนะครับหากท่านใดที่ดูอยู่แล้วเฮ้ยฉันมีแบบเนี้ย ฉันจะเอาไปขายได้ที่ไหนคุณเดินทางหยิบของแล้วคุณเดินทางมาวันนี้ผมมีทีเด็ดมาให้ทุกท่านได้ดูวันนี้ผมมีของเก่าที่ผมรับซื้อเอามาให้ทุกท่านได้ดูว่าเฮ้ยของแบบนี้มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินแสนได้อย่างเช่นเหรียญสิบบาท กาญจนาภิเษกที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยที่บ้านฉันมีแบบเนี้ยเนี่ยเหรียญสิบรุ่นเนี้ยเนี่ยกาญจนารุ่นเนี้ย ที่บ้านฉันมีแบบเนี้ย เอามาขายได้ที่ไหนผมบอกคุณเลยนะครับคุณมีแบบนี้คุณเอามาขายที่ผม นะครับคุณมีแบบนี้คุณเอามาขายที่ผมร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทย สาขาศรีย่านสวัสดีพี่หมอครับสวัสดีพี่หมอภูมิพัฒน์ฟาร์มครับสวัสดีพี่แม่น้อยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เจน้อยสมบูรณ์นะครับสวัสดีพี่ท้องฟ้าครับอ้าวใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยขอคนละหนึ่งแชร์วันนี้คุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยไอเหรียญเนี่ยมันต้องดูอย่างไรมันถึงขายได้พระเครื่อง และผมเชื่อ FC ที่ดูอยู่มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านเยอะมาก เยอะมากสวัสดีพี่แม่น้อยครับสวัสดีพี่เข็มจีราสวัสดีพี่อ้อมครับสวัสดีพี่แมนครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เก๋ดอยแสนรักจ้าสวัสดีพี่จำปานะครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อน นะครับใครเป็น FC ผมขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยทักทายครับสวัสดีพี่บอมครับนะครับร้านอยู่ที่ไหนตรงข้ามแบงก์กรุงไทยนะครับสาขาศรีย่านคุณมาได้เลยคุณหยิบของและคุณเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง แบงก์เก่าเหรียญเก่าเดี๋ยววันนี้ผมมีทีเด็ดมาให้ดูด้วยขอคนละหนึ่งแชร์ครับเดี๋ยวแชร์ก่อน วันนี้มีทีเด็ดมาให้ดูด้วยนะคนละหนึ่งแชร์นะนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับ FC จ๋ามานะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาอีกแล้วโดนบล็อกอีกแล้วผมแล้วงงกับ TikTok จริงๆเลยบล็อกผมอีกแล้ว นะครับคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับคำแนะนำจำกัดด้านค้นหาเปลี่ยนเส้นทางผู้ซื้อไปซื้อของ TikTok ภายนอกใครไปซื้ออะไรเดี๋ยวก่อน ยังไม่มีใครออกไปเลยยังไม่ได้แนะนำทางไหนเลยแชร์แล้วขอบพระคุณครับขอบพระคุณสวัสดีพี่วิภาครับนะครับป่ะมาเรามาดูกันเรามาคุยกัน FC จ๋า FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วที่บ้านเอามีเหรียญก่อน ใครมีเหรียญอยากขายกดเลขเก้าครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยออยฝั่งนี้ด้วยนะนะครับใครที่มีเหรียญอยากขายกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆสวัสดีคุณศศินันท์ครับสวัสดีพี่จำปาครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าใครมีเหรียญอยากขายกดเลขเก้ามาเดี๋ยวรอ นะครับอย่างที่บอกหากคุณมีแบบนี้แล้วคุณอยากขายคุณติดต่อแบงค์มา คุณติดต่อแบงค์มาอ่ะเดี๋ยวผมขอตอบไลน์ก่อนใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย แป๊บนะเดี๋ยวดูพาก็ก่อน ไม่น่ารอดสิ สวัสดีครับ นะครับใครมีพระเครื่องหยิบมาได้เลยสวัสดีพี่พันโตครับอ่ะกดเลขเก้ามาเดี๋ยวผมหยิบอันนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน <coughs> นะครับมีเหรียญเยอะเลยที่บ้านอ่ะใครมีเหรียญหยิบมาติดต่อมานี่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 แต่ก่อนคุณจะดูอย่างอื่นคุณดูนี่ก่อน ก่อนคุณจะดูอย่างอื่นคุณดูนี่ก่อนนี่คือพระเครื่อง เป็นพระเครื่องที่แบงค์บอก FC ทุกท่านว่าหาก FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วที่บ้าน คุณมีพระเครื่อง คุณติดต่อมาคุณมารับเงินสดคุณหยิบพระของคุณและคุณเดินทางมาที่นี่ มาที่นี่ได้เลยตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่านย้ำนะครับตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันคุณมีพระเครื่องแบบนี้เนี่ยพี่ดูดิพระเก่าพระใหม่พระกล่องเนี่ยพวกเนี้ยสามารถขายได้สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้เยอะมากๆบางท่านรับเงินแสนนะครับนะขอบคุณ TikTok นะครับขอบคุณครับกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยนะบางท่านรับเงินแสนกลับบ้านสวัสดีพี่แมนจากอุทัยครับนะครับอ่ะมาเรามาดูกันนี่คือเหรียญสิบบาทไหนๆก็ไหนๆแล้วโดนบล็อกไปใช่ไหมดูนี่เลยนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก ใครเคยเห็นเหรียญสิบบาทรุ่นนี้บ้าง ที่เป็นรูปช้างแบบนี้ใครเคยเห็นบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกทริคในการดูเอาใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นให้ผมหน่อย <coughs> นะครับใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นแล้วกดหัวใจเด้งๆกดหัวใจรัวๆมาเดี๋ยวผมจะบอกทริคในการดู เดี๋ยวผมจะบอกทริคว่าเฮ้ยเหรียญสิบบาทแบบเนี้ยดูอย่างไร มันถึงขายได้ นะครับแชร์แล้วขอบคุณพี่วุฒิหลังวังครับนะมาเลยจ้ามาเลยจ้าสวัสดีพี่ท้องฟ้าสวัสดีพี่เมธบางบัวทองครับอยากจะเอาพระมาที่ร้านต้องทำไงหากมีพระเครื่อง พระเก่าพระใหม่พระกล่องแบบนี้หรือว่าจะเป็นพระกุแบบนี้คุณเอาหยิบพระคุณและคุณเดินทางมาหาผม หยิบพระของคุณและเดินทางมาหาผมเลยมาเช็คพระฟรีมาประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายย้ำนะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวอ่ะเรามาดูเหรียญนี้กันครับไหนๆก็โดน TikTok บล็อกแล้วอ่ะดูฮะนี่คือเหรียญสิบบาท พระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีสามเก้าคุณเห็นไหมนี่คุณเห็นไหมคุณเห็นไหม เห็นไหมนะครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญเหรียญนี้คุณฟังผมนะนะครับมันมีจุดที่ดูอยู่ไม่ใช่ทุกเหรียญที่มันอยู่ที่บ้านคุณมันจะขายได้ ไม่ใช่ทุกเหรียญที่มันอยู่ที่บ้านคุณแล้วเฮ้ยฉันมีแบบเนี้ย มันขายได้หมดเลยไม่ใช่ครับอ่ะแล้วเรามาดูนะเหรียญสิบบาท รัชกาลที่เก้าที่มันมีราคาพี่ดูนะ เหรียญสิบบาทกาญจนาที่มีช้างสองตัวปรากฏอยู่บนเหรียญคุณหยิบมาแล้วคุณหมุนแบบนี้ ขายได้ต้องเป็นเหรียญพระเศียรกลับเท่านั้นนะมีหลายคนไม่เข้าใจอยู่ตอนเนี้ยนี่ นี่เห็นไหมหมุนมาแล้วพระเศียรทิ่มลงอยู่ที่ด้านล่างหนึ่งเหรียญแบบนี้สภาพไม่ใหม่อนละสามพันไม่ใหม่อนละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงไม่มีราคานะครับ <coughs> ฟังนะ ถ้าเป็นพระเศียรตรงเอาไปใช้ได้เลยมันมันเยอะมาก มันเยอะมากอ่ะแล้วพี่ๆดูนี่เมื่อกี้ใครที่บอกที่บ้านมีพระเครื่องแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะนะครับขอบพระคุณครับอ่านี่นี่นี่พี่หัดพี่หัดบอกว่าที่บ้านมีพระเครื่องอยู่เยอะเลยจะเอาไปขายได้ที่ไหนพี่จ๋าฟังนะพี่มีพระกล่องแบบนี้อ่ะพี่ดูนี้ก่อนพระกล่องเป็นพระทั่วไปที่อยู่ที่บ้านคุณไม่ว่าจะเป็นพระหลักร้อยพระหลักพันพระหลักหมื่นพระหลักแสนคุณหยิบพระคุณและคุณเอามาให้แบงค์เช็คราคาได้นะครับอันนี้เป็นพระกล่องพระใหม่นะแล้วพี่ดูนี่พระกุ พระกุเนี่ยต้องบอกว่ามีอายุหลายๆร้อยปีแต่ไม่มีคนนิยมสะสมแล้วพี่ดูดินี่องค์ใหญ่ๆโตๆแบบเนี้ยนะครับใครที่ดูอยู่นะแล้วที่บ้านคุณมีพระกุแบบนี้ที่บ้านคุณมีของแบบนี้คุณหยิบของของคุณและคุณเดินทางมาหาแบงค์ นะเดินทางมาสวัสดีจันเบลล่าบุรีครับสวัสดีครับสวัสดีเสียฟาร์มพระรามเก้าครับ คุณหยิบของของคุณและคุณเดินทางมาหาผม ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่าน ไม่มีโกหก ไม่มีหลอกลวง ไม่มีการเรียกเก็บเงินใบรับประกันใบรับรองค่าจองคิว ค่าอะไรก็ไม่เสีย คุณฟังนะ ค่าอะไรแม้แต่บาทเดียวก็ไม่เสียใครเก็บเงินพี่ๆคือโจรเลยขอบพระคุณครับนี่พระนี่โคตรเยอะ ผมซื้อมาเนี่ยพี่ต้องบอกว่าผมซื้อเนี่ยเยอะมากพระกุเนี่ยเนี่ยหากใครที่มีพระแบบนี้เนี่ยพระกุแบบนี้ เอามาขายเอามาเช็ค เอามาแลกเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับ สวัสดีพี่พิษครับนะครับพระเครื่องมีอ่ะพี่จ๋า FC ท่านใดมีพระเครื่องอยู่ที่บ้าน ผมรบกวนพิมพ์คำว่ามีสละเวลากับผมหน่อย มอม้าสระอีแล้วกดหัวใจรัวๆครับ วันนี้ครับก็เดี๋ยววันนี้จะรีบเข้าร้าน นะครับ FC ท่านใดนะครับ มีของอยากขาย <coughs> นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะรีบเข้าร้านจะไปรอจ่ายเงินสดคุณอยู่ที่ร้านนะลูกค้าไว้สองท่าน แต่ไม่เยอะนะเจ้าหนึ่งสามหมื่นไก่เจ้าหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นนะครับนะสวัสดีครับ มีพระเครื่องอยู่เยอะเลย เดี๋ยวแป๊บนะ นะครับ มีพระเครื่องเหรียญระฆังคว่ำพระพุทธสมเด็จพระพุทธจารย์โตเก่ามาก แต่ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าคุณหยิบพระคุณแล้วคุณเอามาเช็ค คุณหยิบพระของคุณและคุณเอามาเช็คที่ร้าน ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่าน ร้านเปิดทุกวันบอกเลย คุณหยิบมาปั๊บรับเงินสดเนี่ยพี่ดูเด็กพระกุเนี่ยองค์ใหญ่ๆโตๆเบ้อเร่อเทอแบบเนี้ยนะครับ ไม่มีใครสนใจแล้วตอนเนี้ยไม่มีใครค่อยสนใจแล้วแต่คุณหยิบแบบนี้มาหาแบงค์เข็มเพชรคุณได้รับเงินกลับบ้านแน่นอนอาจารย์เบนซ์หัวเราะนะครับนะส่งไปแล้วครับไม่ผ่านอาจารย์เบนซ์บอกโหถ้าแท้นะพี่ชุดของพี่อ่ะผมว่าสามองค์ผมว่าต้องมี ยี่สิบ ยี่สิบ เอ็ม ขั้นต่ำ สวัสดีลุงพลครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีเฮียด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> นะครับอ่ะใครมีคำถามถามได้เลยนะนะครับ สวัสดีพี่พาวครับ สวัสดีครับนะครับ มีพระอยู่ที่บ้าน เยอะมากอยากจะเอาให้พี่แบงค์เช็ค แต่เดินทางยากต้องทำยังไงพี่จ๋าฟังนะ FC ท่านใดที่อยู่ตามต่างจังหวัด นะครับ แล้วคุณมีของคุณอยากขาย คุณอยากจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินสด คุณนึกถึงแบงค์เข็มเพชร พูดแค่นี้ คุณนึกคุณ คุณนึกถึงแบงค์เข็มเพชร หยิบพระคุณแล้วคุณวิ่งมา เดินทางมา มาที่ร้านมารับเงินสด พี่รู้ไหมครับ พระบางองค์เหรียญบางเหรียญมันแปลเปรียบเป็นเงินได้จริงนะนี่อย่างเงี้ยองค์หนึ่งห้าพันองค์หนึ่งแปดพันองค์หนึ่งหมื่นหนึ่งองค์หนึ่งสามพันมันแล้วแต่พระของคุณครับ มันอยู่ที่คุณแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ผมว่าเฮ้ย แบงค์เนี่ยรับซื้อแบบเนี้ยมันมีราคาด้วยนะเฮ้ยแบงค์ที่มันรับซื้อแบบเนี้ยมันสามารถขายได้ด้วยและตอนนี้มีลูกมี FC นะครับเดินทางนะครับมาที่ร้านกันโคตรเยอะตอนเนี้ย นะครับอ่ามีธนบัตรพระเครื่องตรวจสอบทางไหนอยู่ไกลต้องมาที่ร้านนะครับหากคุณจะเช็คเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมาที่ร้าน นะครับมาที่ร้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะบาทเดียวสลึงเดียวเสี้ยวเดียวก็ไม่มีการเก็บใครเก็บเงินพี่ๆคือโจรพี่ๆจำคำแบงค์ไว้อย่าไปโอนเงินให้กับโจรโดยเด็ดขาดย้ำนะครับอย่าไปโอนเงินให้กับโจรโดยเด็ดขาดเด้อผมมีพัสดุนะครับได้ครับผมไม่มีปัญหาครับส่งส่งพัสดุมาได้นะ มาเรามาดูนี่กันธนบัตร ธนบัตรที่ผมบอกว่าหากท่านใดที่ดูอยู่แล้วคุณมีธนบัตรแบบนี้แล้วคุณอยากขาย คุณนึกถึงแบงค์เข็มเพชรก่อน นี่อย่าเพิ่งเอาไปใช้นะอย่าเพิ่งเอาไปใช้คุณนึกถึงแบงค์เข็มเพชรก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับมีสวัสดีพี่สุรชัยครับสวัสดีครับพี่ช่วยแชร์หน่อย <coughs> ใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์ครับ มาที่ร้านไม่ต้องนัดบอกเลยนะมาที่ร้านไม่ต้องนัดคุณหยิบของคุณและคุณเดินทางมาเลย ไม่ต้องนัด นะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินค่าบัตรรับประกันค่าจองคิวค่าอะไรก็ไม่เสียคุณจำคำแบงค์ไว้ใครเก็บเงินพี่ๆคือโจรอ่ะผมพูดได้แค่นี้อย่างอื่นอย่าไปเสียนะอย่าไปเสียเงินนะเชื่อผมนะนี่แล้วพี่ดูนี่ แบงค์ที่มันขายได้มันจะเป็นธนบัตรแบบนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไหนๆก็โดนบล็อกแล้วผมหยิบให้ดูซะเลย นะครับแบงค์ที่มันขายได้มันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น นะครับส่งรูปไปในในบ้านในบ้านเขียวแล้วเดี๋ยวดูให้นะครับหนังสือพระมหาชนกรับไหมตอนนี้ราคาหนังสือพระมหาชนกไม่ดีเลยนะครับเนื่องจากจะราคาของเหรียญพระมหาชนกตกลงเป็นอย่างมากหนังสือเปล่าๆผมยังไม่รับซื้อนะครับสวัสดีพี่สุรชัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ TikTok TikTok วันนี้ TikTok งอนผมใช่ไหมเนี่ย สวัสดีบ้านแดงเลยครับอ่ะพี่ๆดูนะนี่คือธนบัตร ที่ผมบอกพี่ๆว่าหากท่านใดที่มีธนบัตรแบบนี้คุณพบเจอคุณอย่าเพิ่งนำไปใช้ ยี่สิบบาทหนึ่งใบสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้ใบละ สามพัน บาท ใครเคยใช้แบงค์ยี่สิบบาทรุ่นนี้บ้างครับ ใครเคยใช้กดเลขเก้ามา สวัสดีพี่บุญจันทร์ครับยี่สิบบาทแบบนี้ใครเคยใช้กดเลขเก้าให้ผมหน่อย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวมีจุดสังเกตความแพงให้ดูว่าเฮ้ยแบงค์แบบนี้มันดูยังไงมันดูตรงไหนมันสังเกตตรงไหนมันถึงขายได้มันสังเกตตรงไหนมันถึงจะขายได้ใบหนึ่งสองสามพันอ่ะสวัสดีพี่ฟันครับ นะครับมันถึงขายได้ใบละสองสามพันอ่ะสวัสดีครับเอาใครมีใครเคยใช้กดเลขเก้าให้ผมหน่อยได้ไหมล่ะ ผมเชื่อร้อยละแปดสิบ กดเลขเก้ามาเนี่ยไม่เคยดูอ่ะพี่ๆดูนะ แบงค์ยี่สิบแบบนี้ใบละสองพันอย่าไปใช้นะอย่าไปใช้นะจุดสังเกตกดเก้ามาใครอยากรู้กดเก้ากดหัวใจสวัสดีเสียบาสครับ <coughs> สวัสดีเสียบาสครับ สวัสดีครับ แชร์ยังเนี่ยยังไม่มีใครแชร์ผมเลยนะวันนี้ ยังไม่มีใครแชร์ผมเลยนะอ่ะพี่ๆดูครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่สิบโดยทั่วไปธนบัตร แบบนี้มันจะมีจุดสังเกตความแพงอยู่เดี๋ยวผมหาตัวอย่างเปรียบเทียบแป๊บนึง ขอเวลาแป๊บเดียวนี้ ขอเวลาแป๊บเดียวอ่ะคุณดูครับแบงค์ยี่สิบบาทโดยปกติทั่วไปมันจะมีเป็นลักษณะแบบนี้นี่พูดถึงพลาสติกนะมันจะมีพี่เห็นไหมมันจะมีลักษณะจุดสังเกตความแพงของธนบัตรใบนี้อยู่คุณดูนะธนบัตรแบบธรรมดาปกติมันจะมีเส้นดำๆเห็นไหมครับอ่ะใครเห็นเส้นพิมพ์เห็นให้ผมหน่อยใครเห็นพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อยเนี่ยเห็นไหม เส้นตรงนี้นี่นี่เส้นตรงนี้ใครเห็นพิมพ์เห็นให้ผมหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับจับทุกวันใช่แต่คุณไม่เคยดูนี่พี่เห็นไหมธนบัตรแบบปกติมันจะมีเส้นอยู่นี้แต่ธนบัตรที่มันหายาก คุณเห็นเส้นไหมครับ คุณเห็นเส้นไหมครับเห็นไหม นี่ไม่มีเส้นเส้นคือเส้นโลหะตรงนี้หนึ่งใบแบบนี้มีราคาสภาพเก่าใบหนึ่งห้าร้อยใบละเจ็ดร้อยใบละแปดร้อยสภาพใหม่ๆ ใบละสองพันใบละสามพันคุณมีคุณหยิบมาให้ผมได้ขั้นต่ำผมรับซื้อใบละสองพันอ่ะเห็นไหม เห็นปะใครเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจแล้วให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมหยิบแบงค์ยี่สิบอันต่อไปให้ดูครับ ใครเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับอ่าระมัดระวังมิจฉาชีพนะตอนนี้มิจฉาชีพโคตรของโคตรเยอะนะครับมิจฉาชีพโคตรของโคตรเยอะอ่ะเข้าใจแล้วขอบพระคุณครับอันนี้คือแบบไม่มีเส้นอ่ะและคุณมาดูแบงค์ยี่สิบบาทใบนี้ พี่เชื่อไหมสมัยก่อนตอนธนบัตรออกมาใหม่ๆผมแบงค์รับซื้อใบละหมื่นนะเนี่ยอย่างเงี้ย แบงค์รับซื้อใบละหมื่น อ่ะคุณดูมีเส้นโลหะแบบปกติถูกปะ ผมรับซื้อนะแบบนี้นะใหม่ๆใบละพัน ใหม่ๆใบละหนึ่งพันเอาแชร์ไปครับแชร์ก่อนแชร์ก่อนใครอยากรู้แชร์ให้ผมหน่อยสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับนะครับแบงค์ยี่สิบบาทมันสามารถขายได้แบงค์ยี่สิบบาทมันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินสมัยก่อนใบละหมื่นนะแชร์ก่อนเดี๋ยวให้ดู ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดนะครับร้านอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านขอบคุณไลค์รัวๆเลยนะครับผมขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับพบเจอนะและเอามาขายแบงค์เข็มเพชรมีพระ มีแบงค์มีเหรียญมีของเก่ามีเครื่องเงินมีขันเงินมีเข็มขัดเงินมีอะไรก็แล้วแต่คุณอยากขายคุณนึกถึงแบงค์เข็มเพชรได้เลยอ่ะเรามาดูธนบัตรใบนี้กันครับ <coughs> เรามาดูธนบัตรใบนี้กันครับนี่คือแบงค์ยี่สิบบาท ที่มันมีราคารับซื้อใบละ หนึ่งพัน บางคนเจอแบบนี้ห้าใบวันก่อนเด็กนักเรียนเอามาขายห้าใบเขาพูดว่าไงรู้ป่ะคุณพ่อ เอาเงินให้ไปโรงเรียน ในในจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทหยิบแบงค์ขึ้นมาดูมันเป็นแบงค์แบบที่ตามหาเอามาขายผมห้าพันอ่ะแต่น้องเขายังเป็นเยาวชนอยู่คือ จะไปจะไปถ่ายคลิปมาเดี๋ยวโดนบล็อกไม่ดีเดี๋ยวโดน พี ดี กฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับอ่ะพี่ๆดูนะนี่คือแบงค์ยี่สิบ อ่ะใครเคยใช้พิมพ์เคยใช้ให้ผมหน่อย ใครเคยใช้แบงค์ยี่สิบบาทรุ่นนี้พิมพ์เคยใช้หน่อยสมัยก่อนใบละหมื่น ตอนนี้ลดลงเหลือใบละพันนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นพลาสติกนะครับย้ำนะเป็นแบงค์พลาสติกนะครับอ่ะ ให้คุณดูที่ตรงนี้ ให้คุณดูที่ตรงนี้เท่านั้นอ่ะไม่มีใครเคยใช้เลยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่มีใครเคยใช้เลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวโดนด่าเรื่องเรื่องอ่ะหยิบแบงค์อย่างเงี้ยเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆดูเพื่อนๆพี่ๆเข้าใจไหมครับจุดสังเกตความแพงของแบงค์ยี่สิบบาทใบนี้คุณดูที่ตัวเลข นี่ศูนย์สี่สองนะไปเร็วๆนะฝั่งนี้เป็นศูนย์ห้าสอง นะครับเลขด้านบนเป็นศูนย์สี่สองเห็นไหม เลขด้านล่างเป็นศูนย์ห้าสองหนึ่งใบแบบนี้มีราคาสภาพใหม่ๆคุณฟังผมนะสภาพใหม่ๆแบงค์รับซื้อใบละ หนึ่งพัน คือเลขด้านบนและเลขด้านล่างมันไม่ตรงกันมันไม่สัมพันธ์กันคุณเจอแบบนี้คุณเอามาขายเราได้ใครไม่ซื้อแบงค์เข็มเพชรซื้อของคุณแน่นอนและจ่ายด้วยเงินสด ย้ำนะครับใครไม่ซื้อแบงค์เข็มเพชรซื้อแน่นอนและจ่ายด้วยเงินสดใครดูอยู่ แบบนี้มีแบบนี้ดูและสังเกตใครดูไม่เข้าใจรบกวนดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับก็ วันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน นะครับวันนี้เราไปเจอกันที่ร้านเพราะว่านัดลูกค้าไว้สองสามเจ้าหากคุณมีของตามนี้ <coughs> แล้วคุณอยากขายไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเครื่องลายครามไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องแบบนี้พระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องแบบนี้คุณหยิบของคุณและคุณมารับเงินสดกลับบ้าน นะครับประเมินราคาฟรีนะครับไม่ว่าคุณจะมีแบงค์แปลกเหรียญแปลกเหรียญหายากเหรียญที่มันไม่ค่อยมีราคาคุณหยิบและคุณเดินทางมาหาแบงค์เข็มเพชรได้เลยผมบอกเลยนะคุณหยิบของคุณและคุณเดินทางมาหาแบงค์เข็มเพชรมารับเงินกลับบ้านพี่เหมียวถามว่าแล้วถ้าเลขตรงกันล่ะครับเลขตรงกันเอาไปใช้เลยแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้ใช่ไหมเลขตรงกันเอาไปใช้เลยแบงค์ไม่ซื้อ นะครับสวัสดีพี่ปุกกี้ครับสวัสดีครับเลขตรงกันคุณเอาไปใช้เลยนะไม่ซื้อนะแบงค์รับซื้อแต่แบงค์แปลกนะนะครับดูนะเลขด้านบนกับเลขด้านล่างมันไม่ตรงกันแบบนี้ขายได้ very good แต่ถ้าเป็นแบบธรรมดา เอาไปใช้ นี่นี่นี่แถมหน่อยไหมแถมหน่อยไหม มีหลายคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับธนบัตรตัวอย่าง เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเอาใครอยากดูพิมพ์อยากดูให้ผมหน่อยเดี๋ยวจะไปแล้ว นะครับวันนี้กับวันนี้จะเข้าเอาของไปขายที่ร้านจะเอาพาไปเช็คมาได้เลยครับมาได้เลย มาได้เลยนี่แบงค์ตัวอย่างใช่ไหม นี่พี่ดูนี่ หยิบให้ดู นี่แบงค์ร้อย ด้านหลังเป็นรูปโบกพระหัตถ์ แบงค์ร้อยด้านหลังเป็นรูปโบกพระหัตถ์แบบนี้ใครๆหลายคนก็เคยเห็นแต่ ไม่เคยมีใครสังเกตไม่เคยมีใครเข้าใจคุณดูนะธนบัตรที่มันขายได้นะครับด้านหน้ามันจะต้องมีตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่างแบบนี้ปรากฏอยู่บนธนบัตรหนึ่งใบแบบนี้คุณสามารถนำมาขายแบงค์ได้สามารถนำมารับเงินสดนะครับสภาพใหม่ๆใบละ สองพัน บางท่านเจอทีห้าใบบางท่านเจอทีสิบใบแบบนี้คุณเอามาขายแล้วได้วันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับขอลาพี่ๆทุกท่านก่อนอย่าลืมนะหาก FC ท่านใดที่อยากจะเดินทางมาหาแบงค์เข็มเพชรมาได้เลยตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันที่ร้านย้ำนะเดี๋ยวเจอกันที่ร้านตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาศรีย่านไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ